ความเดิมตอนที่แล้ว แล้วตอนนี้รถแท็กซี่ก็ได้มาส่งซิลถึงที่แล้วนะฮะ แล้วคนขับก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถึงแล้วนะครับ นี่คือร้านที่คุณตามหา แล้วเมื่อซิลได้เดินทางมาถึงหน้าร้านแล้ว ซิลก็คิดในใจขึ้นมาว่า ใช่แล้ว นี่คือร้านที่มีแร่ธาตุตามที่ฉันต้องการ แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามชมตอนหน้านะฮะ เริ่มเรื่องมานะฮะ ก็ตัดภาพมาที่หน้าย่านเก่าแก่ในเมืองจิน แล้วตอนนี้ถังซิลก็ได้เข้าไปเคาะประตูหน้าร้าน แล้วซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีใครอยู่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดมาจากข้างในร้านขึ้นมาว่านั่นใครนะแล้วซิลก็ได้ตอบไปว่า ผมเป็นลูกค้าจากเมืองซินเชิงครับ ผมติดต่อกับเจ้าของร้าน ผ่านทางอินเทอร์เน็ตไว้แล้ว แล้วจากนั้นก็ได้มีหญิงสาวชุดแดงเปิดประตูออกมา แล้วเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้เจ้าของร้านกำลังยุ่งอยู่ โปรดตามฉันมาก่อนค่ะ แล้วจากนั้นเธอก็ได้นำทางซิลไปหน้าที่แห่งหนึ่ง เชิญทางนี้ค่ะ แล้วเมื่อซิลได้เดินไปที่หน้าประตู ซิลก็ได้ยินชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า นี่มันมรดกตกทอดของตระกูลผมเลยนะครับ ได้โปรดผมขอ200,000นะครับ แล้วเมื่อซิลได้เดินเข้าไป ซิลก็ได้เห็นชายสองคนคุยกันเรื่องราคาของสิ่งของบางสิ่งอยู่ โดยชายหัวโล้นคนนั้นได้พูดขึ้นมาว่า ผมไม่มีทางจะขายมันเลย ถ้าไม่ใช่ว่าผมต้องนำเงินไปช่วยครอบครัวของผม แล้วชายแก่ใส่แว่นที่เป็นเจ้าของร้านก็ได้ตอบไปว่า กล่องพวกนี้ยังไงมันก็มีประวัติกันทั้งนั้นแหละ แต่มันก็ยังไม่เคยมีกล่องใบไหน ที่เหมือนกับกล่องใบนี้โผล่มา ดังนั้นมันก็เลยค่อนข้างยากที่จะตีราคา ผมเสนอให้คุณได้แค่100,000เท่านั้นแหละ แล้วหลังจากที่ซิลผู้ที่มีวิชากำลังภายในได้มองไปที่กล่องใบนั้น ซิลก็ได้พบว่ากล่องใบนั้นมีออร่าพลังงานบางอย่างปกคลุมไปทั่วกล่อง มันจึงทำให้ซิลคิดในใจขึ้นมาว่า เดี๋ยวนะ มีแสงบางอย่างออกมาจากกล่องใบนั้นนี่ แสงนั่นเป็นเอกลักษณ์ของหินเวทมนต์จากโลกปีศาจ หินเวทมนต์จากโลกปีศาจนั้นเหมือนเป็นส่วนประกอบพื้นฐานในการเพิ่มพลัง มันเหมือนกันกับหินเวทในโลกนิรันดร มันยากมากที่จะหาหินเวทมนต์เจอบนโลกนี้ ตั้งแต่ฉันสามารถเพิ่มพลังได้ทั้งสองทาง ฉันต้องเอาหินเวทมนต์นี้มาให้ได้ แล้วจากนั้นซิลก็ได้เดินเข้ามา แล้วซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผมขอดูกล่องหินใบนั้นได้ไหมครับ แล้วชายแก่ที่เป็นเจ้าของร้านก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณเป็นใคร แล้วจากนั้นหญิงสาวชุดแดงก็ได้ไปกระซิบกับเจ้าของร้านขึ้นมาว่าศาสตราจารย์ฮูเขาคือผู้ที่รับซื้อแร่ธาตุที่ติดต่อมาก่อนหน้านี้ค่ะแล้วจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้ส่งกล่องใบนั้นให้กับซิลอ่ะนี่ แล้วเมื่อซิลได้จับกล่องใบนั้นซิลก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่าใช่จริงๆด้วยกล่องหินอันนี้ถูกทำมาจากเวทมนต์แล้วซิลก็ได้ถามเจ้าของกล่องขึ้นมาว่าคุณครับบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณได้กล่องนี่มาจากไหน แล้วเจ้าของกล่องก็ตอบซิลไปว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมแค่ทราบมาว่ากล่องใบนี้เป็นมรดกตกทอดของตระกูลผมครับ แล้วซิลก็ได้ถามต่อไปว่าแล้วทำไมคุณถึงขายล่ะ แล้วจากนั้นชายที่เป็นเจ้าของกล่องก็ได้เล่าให้ซิลฟังว่าเรื่องมันยาวครับบ้านของบรรพบุรุษผมถูกไฟไหม้หมดเมื่อนานมาแล้วแล้วสิ่งที่เหลืออยู่จากซากบ้านนั้นก็มีแค่กล่องใบนี้แหละครับและตอนนี้พ่อของผมก็บาดเจ็บหนักมากจากอุบัติเหตุแล้วก็ต้องการค่าผ่าตัดเป็นจำนวนเงิน200,000ผมก็เลยตัดสินใจขายมันครับ แล้วจากนั้นซิลก็ได้ตอบชายคนนั้นไปว่าเดี๋ยวผมรับกล่องใบนี้ในราคา200,000ไว้เองขอเลขบัญชีด้วยครับแล้วจากนั้นมันก็ได้ทำให้ชายคนนั้นซึ้งใจจนน้ำตาไหลและพูดขึ้นมาว่าทำไมคุณถึงได้ใจดีกับผมจังครับ แล้วหลังจากชายคนนั้นส่งเลขบัญชีให้กับซิลซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วลองเช็คดูนะครับ แล้วเมื่อชายที่เป็นเจ้าของกล่องได้เช็คเงินในบัญชีดูเขาก็ถึงกับต้องตกใจและพูดขึ้นมาว่า ฮะนี่คุณให้เงินผมเพิ่มมาตั้ง50,000เลยเหรอแล้วซิลก็ตอบไปว่าคิดซะว่านั่นเป็นกำลังใจให้พ่อของนายหายไวๆก็แล้วกัน และด้วยความที่เขาซึ้งใจมากเขาก็เลยก้มไปขอบคุณซิลขอบคุณขอบคุณมากๆครับไม่เป็นไรนายรีบไปโรงพยาบาลเถอะแล้วจากนั้นหญิงสาวชุดแดงก็ได้เดินถือกล่องมาแล้วเขาก็ได้พูดกับเจ้าของร้านขึ้นมาว่าฉันเอาของมาแล้วค่ะอาจารย์หูแล้วอาจารย์หูก็ตอบไปว่าเปิดแล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละ ผมจะรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละแล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกัน แล้วหลังจากนั้นซิลก็ได้หันไปมองของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วซิลก็คิดในใจขึ้นมาว่านั่นมันหินรัศมีน้ำแข็งกับเศษเสี้ยวดาวตกนี่แล้วของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะมันก็คือแร่ธาตุที่ซิลตามหานั่นเองฮะ พ่อหนุ่มฉันมีแร่ที่นายต้องการหิน3อันนี้ฉันพร้อมขายให้นายตอนนี้เลย แล้วจากนั้นซิลก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่า3อันนี้งั้นเหรอนั่นแสดงว่าเขาต้องมีอีกสิ แล้วซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณครับบอกราคามาได้เลย แล้วจากนั้นศาสตราจารย์หูที่เป็นเจ้าของร้าน ก็ได้บอกราคาให้กับซิล 15 ล้านไม่มีข้อต่อรอง แล้วจากนั้นสาวชุดแดงก็ได้พูดขึ้นมาว่าศาสตราจารย์คะนั่นมันชุดสะสมของโปรดคุณเลยนะ และราคาแค่นี้มันก็ถูกเกินไปนะคะ หวานยินใจเย็นๆก่อนฉันจะขายหิน3ก้อนนี้ตราบใดที่เขาสู้ราคาไหวฉันเห็นช่วงนี้มันมีพวกตีเนียนแอบอ้างอยู่เยอะมากทุกวันนี้มีไม่กี่คนหรอกที่แน่อยู่จริงๆเนี่ยฉันก็ชอบวิธีที่เขาแสดงออกมานะแต่ว่า15 ล้านเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะอยู่ถึงแม้ว่าราคาจะถูกขนาดนี้แต่ฉันก็เป็นคนที่เปลี่ยนอารมณ์ไวอยู่นะถ้านายไม่พร้อมจะจ่ายวันนี้แล้วก็เชิญกลับไปได้เลยแล้วซิลก็ตอบไปว่าแล้วจากนั้นซิลก็ได้ขอเลขบัญชีจากเจ้าของร้านขายของเก่า แล้วจากนั้นก็ได้มีข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของศาสตราจารย์หูขึ้นมาว่าได้รับเงินจำนวน15 ล้านกรุณาตรวจสอบบัญชี แล้วจากนั้นเขาก็ได้หัวเราะขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่าฉันว่าแล้วฉันต้องคิดถูกเยี่ยมมากพ่อหนุ่มแล้วจากนั้นศาสตราจารย์หูก็ได้มีอาการไอขึ้นมาแล้วเมื่อซิลได้เห็นศาสตราจารย์หูนั้นไอซิลก็ได้คิดในใจขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าเขาจะมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดที่รุนแรงมาก พ่อหนุ่มเอาเป็นว่า อยู่ทานอาหารเย็นด้วยกันก่อนงั้นเราไปเจอกันที่ห้องอาหารมะลินะ ที่นั่นเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองนี้เลยล่ะ แล้วจากนั้นซิลก็ได้ตอบไปว่างั้นผมก็ขอตอบรับคำเชิญครับ แล้วตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ห้องอาหารเวลา1 ทุ่มศาสตราจารย์หูได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าของที่นี่เขาชอบวัฒนธรรมจีนเป็นอย่างมากแถมที่นี่ยังมีระบบสมาชิกอีกด้วย ถ้านายอยากเป็นสมาชิกที่นี่ นายต้องมีความชำนาญในด้านศิลปะวัฒนธรรมจีนอย่างน้อยหนึ่งด้านเช่นการวาดรูปและอักษรจีนดนตรีโบราณหรืออื่นๆฉันชำนาญด้านงานฝีมือและก็พอจะรู้นิดหน่อยเกี่ยวกับอักษรจีนโบราณชื่อร้านที่เขียนอยู่ด้านหน้าร้านฉันก็เป็นคนเขียนเอง แล้วจากนั้นซิลก็ได้พูดขึ้นมาว่านั่นน่ะมันงานประติมากรรมชั้นเลิศเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ทราบชื่อของท่านเลยโอ้โทษทีฉันตื่นเต้นจนลืมแนะนำตัวไปเลย ฉันหูใบยี่มีพื้นเพเป็นคนเมืองจีนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและฉันเป็นอาจารย์ประจำคณะโบราณคดีประจำมหาลัยเจียดองที่เมืองใหญ่ร้านที่ฉันเปิดเนี่ยเป็นแค่งานอดิเรกฉันมักจะกลับมาที่นี่บ่อยๆในช่วงที่ฉันว่างๆแล้วหลังจากที่ซิลได้ฟังการแนะนำตัวของศาสตราจารย์หูมันก็ทำให้ซิลคิดในใจขึ้นมาว่านี่ฉันลงเรียนในมหาลัยกับสาขาที่เขาสอนอยู่นั่นหมายความว่าคุณหงก็เป็นอาจารย์ของฉันสินะ ส่วนนี่เพื่อนลูกสาวของฉันหมู่หวานหยิน เธอเพิ่งเรียนจบในวิชากฎหมายจากมหาลัยซินเชิง ปีนี้เธอกำลังเตรียมตัวที่จะสอบในสาขาฉัน เธอนั้นเป็นอัจฉริยะและมีความสามารถในด้านดนตรีจีน การวาดภาพและหมากรุก แล้วจากนั้นหวานหยินก็ได้พูดขึ้นมาว่า แล้วเธอล่ะ แนะนำตัวหน่อยสิ แล้วจากนั้นถังซิวก็ได้แนะนำตัว ผมชื่อถังซิว มาจากเมืองซินเชิง เพิ่งเรียนจบม.ปลาย และกำลังต่อมหาลัยในปีนี้ แล้วหลังจากที่หวานหยินได้ยินซิวแนะนำตัว เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฮะ ว่าไงนะ เธอเพิ่งเรียนจบม.ปลายงั้นเหรอ แล้วศาสตราจารย์หุ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า เธอเป็นเด็กที่น่าทึ่งจริงๆ ว่าแต่เธอจะเรียนต่อมหาลัยไหนล่ะถังซิว แล้วซิวก็ตอบไปว่า เอาจริงๆแล้วก็ แล้วในขณะที่ซิลกำลังจะบอกนั้น ก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามา แล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ขอโทษที่รบกวนค่ะศาสตราจารย์ นี่ผู้จัดการไบยูเองค่ะ เข้ามาเลยครับ แล้วจากนั้นหญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่คุณซูหลอง สมาชิกใหม่ของห้องอาหาร ฉันควรจะพามาแนะนำให้สมาชิก VIP ทุกคนได้รู้จักค่ะ